เจอกันในหน้าที่ 45 แล้วนะครับสำหรับหนังสือวิชาภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Access นะครับเป็นหน้าตาหนังสืออย่างนี้นะครับ รูปสีชมพูอยู่หน้าปกนะครับ คนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องครูอภินันท์นะครับ ที่ชื่อว่าช่อง krunan channel นี้นะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าเป็นช่องที่สอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะและก็นำเอาหนังสือเรียนเลย มาสอนให้ทีละหน้าทีละหน้านะครับ นักเรียนนำหนังสือมาเปิดเลยครับพอคุณครูบอกว่าหน้า 45 ก็เปิดหนังสือหน้า 45 ขึ้นมาเรียนได้เลย หมายความว่าอย่างนั้นนะครับนะ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยหน้า 45 นี้นะครับ เป็นหัวข้อ 4F นะครับนะหนังสือก็จะเรียกว่าหัวข้อหน้า 4F ชื่ออะไรครับ ชื่อหัวเรื่องก็ curricular cut cut ก็แปลว่าตัดเหมือนเดิมเลยนะครับ curricular แปลว่าหลักสูตร เพราะฉะนั้นก็คือตัดรายละเอียดต่างๆ ในโลกนี้นะครับ มาให้นักเรียนเรียนเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับ ความหมายคืออย่างนั้น วันนี้ตัดเอาเรื่อง literature literature นะครับ แปลว่าวรรณคดี หรือแปลว่าวรรณกรรมนะครับนี่นะครับ literature คำสั่งข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า explain this adjective นะครับ explain แปลว่าอธิบาย this adjective ก็คือคำคุณศัพท์เหล่านี้ use โดยการใช้ them ให้ใช้มันนะครับ ใช้ them ในนี้ to เพื่อที่จะ complete similes similes ในที่นี้นะครับ แปลว่าคำอุปมาอุปไมยนะครับ similes คำอุปมาอุปไมยให้สมบูรณ์นะครับ คือข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 เพราะฉะนั้นคำ adjective คำคุณศัพท์เหล่านี้มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ อาจจะตัวจางๆหน่อยนะครับ คือคำว่า playful playful แปลว่าเป็นคนขี้เล่นนะครับนะ เป็นคนขี้เล่น proud เนี่ยปกติแปลว่าภูมิใจ แปลว่าหยิ่งทะนงนะครับนะ quiet แปลว่าเงียบนะครับ wise แปลว่าฉลาดนะครับ แปลว่าเก่ง busy แปลว่ายุ่งนะครับ แปลว่างานเยอะ gentle แปลว่าอ่อนอ่อนนุ่มอ่อนโยนนะครับ นอบน้อมถ่อมตน strong แปลว่าแข็งแรงมั่นคงนะครับ stubborn แปลว่าดื้อรั้นนะครับ หัวแข็ง slow แปลว่าช้านะครับเขาบอกว่า close your book ให้ปิดหนังสือเลยนะครับ แล้วก็ try ให้พยายาม to remember ให้จำนะครับ as นะครับ many animal similes as แล้วก็จุดจุดจุด as เนี่ยหมายถึงว่าราวกับว่านะครับ นักเรียนให้แปลว่าราวกับว่านะครับ as นะครับ หรือว่าแปลว่าเหมือนนะครับ as จุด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 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วย as ข้างหลังนี่เปรียบเสมือนว่านะครับ ให้แปลว่าเปรียบเสมือนว่านะครับก็ได้นะครับ แปลว่าเปรียบเสมือนนะครับ เปรียบเสมือนอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนปิดหนังสือแล้วก็ให้ดูนะครับ อุปมาอุปไมยเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ similes นะครับ แปลว่าอุปมาอุปไมย About animal โทษทีครับ <laughs> ก็คือสัตว์ many มากมายให้ดูอุปมาอุปไมยเปรียบเสมือนการอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ นั่นเอง as many animals as you can เท่าที่คุณสามารถจะจำได้ นั่นก็หมายความว่าที่จะเรียนต่อไปนี้นะครับ เป็นการอุปมาอุปไมยเอาคำ adjective คำคุณศัพท์เหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับสัตว์ต่างๆ แล้วนักเรียนพออ่านเสร็จนักเรียนจำได้หรือไม่ให้ปิดหนังสือแล้วมานั่งท่องดู อ่ะเอาเป็นว่าคำอุปมาอุปไมยเหล่านั้นมีคำว่าอะไรบ้างมี 9 ข้อนะครับ ก็คือคุณครูขยายเห็นนิดหนึ่งนะครับ ข้อที่ 1 as busy as a bee นะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกว่า as จุดจุด as แปลว่าเปรียบเหมือนนะครับนะ ก็ as busy as a bee แปลว่าเปรียบเสมือนมีธุระยุ่งเหมือนผึ้ง นะครับ มีธุระหรือว่ายุ่งนะครับ เหมือนกับผึ้ง โอเคนะ อ่ะคุณครูไปเร็วเลย เดี๋ยวค่อยมาแปลกัน ข้อที่ 2 as wise as an owl owl แปลว่านกฮูกนะครับ เพราะฉะนั้น wise แปลว่าฉลาด เมื่อกี้ที่คุณครูแปลให้ ฉลาดเหมือนนกฮูกนะครับ ความหมายในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับ as playful as a kitten kitten แปลว่าลูกแมวนะครับ playful แปลว่าขี้ขี้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้น as playful as a kitten ก็คือขี้เล่นเหมือนลูกแมว นี่คือการเปรียบเทียบนะครับ ข้อที่ 4 slow แปลว่าช้า snail แปลว่าหอยทากนะครับ as slow as a snail ก็คือช้าเหมือนหอยทากนะครับ ค่อยๆคืบค่อยๆคลานนะครับ ช้ามากๆ ข้อที่ 5 quiet แปลว่าเงียบนะครับ as quiet as a mouse เงียบเหมือนกับหนูนะครับ เงียบเหมือนกับหนูนี่หมายถึงว่าหนูนี่มันจะไม่ค่อยส่งเสียงดังนะครับ กลัวแมวจะมากัดเอาก็เลยมันจะเงียบมากๆอะไรก็เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับ ข้อที่ 9 นะครับ as gentle as a lamb gentle เมื่อกี้แปลว่าสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยนนะครับ สุภาพอ่อนโยนเหมือนกับ lamb แปลว่าลูกแกะนะครับ ไม่ใช่แปลว่าโคมไฟนะ ถ้าโคมไฟเนี่ย LAMB LAMP นะครับนะ ต้อง LAMP ถ้าแปลว่าโคมไฟ นักเรียนสังเกตได้ดีนะครับคำว่า lamb ที่แปลว่าลูกแกะกับแปลว่าโคมไฟนะครับ ข้อที่ 8 as proud เนี่ยนะครับ proud นะครับนะ proud เนี่ยแปลว่า ภูมิใจหรือแปลว่าหยิ่งทะนงนะครับนะหยิ่งทะนงเหมือนกับนกยูง นะครับ ข้อที่ 8 นะครับ as strong as an ox ox หมายถึงวัวตัวผู้นะครับ ที่แข็งแรงมั่นคงก็คือแข็งแรงเหมือนวัวถึกคุณครูแปลอย่างนี้เลยนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะครับนะต้องทำให้เห็น หมดทุกข้อ นะครับ ข้อที่ 5 เมื่อกี้ก็มองไม่เห็นนะครับ เงียบเหมือนหนู ข้ออ๋อ6 7 8 9หมายคุณครูแปลมาจากบน ข้อที่ 6 นะครับ as stubborn as a move a move นะครับ ตัวนี้นะครับออกเป็น move move หรือ move นะครับ เพราะในบทกลอนมันจะออกนั้นจะออกเสียงเป็น move นะครับ ออกเป็น move หรือว่า move นะครับ แปลว่าล่อนะครับ ล่อก็คือคล้ายๆลานะครับนะ ดื้อรั้นนะครับ ดื้อรั้นเหมือนกับล่อ ทีนี้นะครับนะ เมื่อกี้จั่วหัวว่า literature literature ก็คือวรรณกรรมหรือบทกวี เพราะฉะนั้นนี่คือบทกวีนะครับทำไมถึงถือว่าเป็นบทกวีครับ เพราะว่ามันมีการสัมผัสนะครับนะนี่ตอนที่คุณครูเรียนก็เรียนด้วยเหมือนกันนะครับนะเอกภาษาอังกฤษนี่คือเรียนliterature นะครับวรรณคดีอังกฤษนะครับ บทกลอนบทกวี นั่นก็คือนี่นะครับสัมผัสนะครับลงท้ายด้วยคำว่า bee แล้วก็ me นะครับนี่คือสัมผัส ox box นะครับสัมผัส mouse house เห็นไหมครับสัมผัส snail fell นะครับแล้วก็นี่นะครับที่คุณครูบอกว่าอ่านว่า move ความจริงแล้วส่วนมากก็อาจจะบอกว่า milk นะครับนะ move แล้วก็ cool จะเสียงสัมผัสกัน เอาเป็นว่านี่คือบทกวีนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะนำมาเขียนให้ข้างล่างนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะบทกวีตรงนี้นะครับนะ เพราะว่าถ้าแปลตรงนี้แล้วมันไม่มีที่เขียนนะครับนะเอาเป็นว่าให้นักเรียนดูคำเปรียบเปรยนะครับ similes ก็คือคำอุปมาอุปไมยเหมือนสัตว์ทั้ง 9 คำศัพท์นี้9ข้อนี้นะครับนะคุณครูจะค้างหน้าจอนี้ไว้เผื่อนักเรียนจะได้จำได้ แล้วก็นำเอาบทกวีนี้นะครับ ที่ว่า My Family เนี่ยครับชื่อหัวเรื่องนะครับ มาแปลให้นะครับนะ โอเค มาดูข้างล่างนะครับถ้างั้น คุณครูก็เลยยกมาเขียนให้ตรงนี้นะครับนักเรียน แต่นะครับแต่ฟังตรงนี้นะครับ ในเมื่อเขาบอกว่าบทนี้นะครับเป็นบทกวี ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้เป็นภาษาไทยคือแปลให้ตามคำศัพท์ทั่วไปก่อนนะครับ แต่ที่คุณครูเขียนมาให้นักเรียนน่าจะเห็นแล้วนะครับนะ คุณครูเขียนมาให้เป็นกลอน8แปลมาให้เป็นกลอน8เลย นั่นก็เพราะว่าคุณครูชอบแต่งกลอน8นั่นเอง นักเรียนลองดูนะครับว่าคุณครูแต่งกลอน8มันจะสัมพันธ์กันไหมกับภาษาอังกฤษอ่ะคุณครูแปลให้เป็นภาษาไทยตามคำศัพท์ก่อนนะ My mom คุณแม่ของฉันนะครับ is นะครับใช้เป็น verb to be นะครับนะคู่กับคำ adjective ก็คือคำว่า busy ก็คือสำนวนเมื่อกี้นั่นนะครับ is as busy as a bee ก็คือมีธุระยุ่งวุ่นวายนะครับ มีภารกิจเยอะแยะเหมือนกับผึ้ง because เพราะว่า she หล่อน looks after เป็นคำ phrasal verb นะครับ เป็น idiom เป็นสำนวนนะครับ แปลว่าดูแลเอาใจใส่ after แหมตัวทีหาย นะครับ look after นะครับแปลว่าดูแลเอาใจใส่นะครับ คุณแม่เป็นคนดูแลเอาใจใส่ my family ครอบครัวของเรา and me แล้วก็ดูแลตัวฉันด้วยนะครับนะครอบครัวของฉันและก็ตัวฉัน and me นะครับว่าเนี่ยนะครับสัมผัสคือ be กับ me นะครับเขาถึงได้เรียกว่าเป็นliterature หรือว่าเป็น poetry นะครับ เป็นบทกวีนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูค่อยมาอ่านคำแปลเป็นกรแปลนะครับนะมันจะได้สัมผัสต่อเนื่องกัน นี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับนะเป็นภาษาไทย เอามาดูย่อหน้าที่ 2 กัน My dad นะครับ แปลว่าคุณพ่อของฉัน is นะครับเป็น verb to be นะครับ ใช้คู่กับคำว่า strong ซึ่งเป็นคำ adjective นะครับ is as strong as an ox ก็คือแข็งแรงเหมือนอะไรครับ เหมือนวัวถึกเมื่อกี้ที่คุณครูแปลให้ because เพราะว่า he has got has got แปลว่ามีนะครับ big muscles muscles ตัวนี้ครับ muscle แปลว่ากล้ามเนื้อนะครับ มีกล้ามเนื้อที่ big ที่ใหญ่โต and he และท่านนะครับ he ตัวนี้คือพ่อ can box box ตัวนี้เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าชกมวยนะครับ หรือว่าต่อยอะไรอย่างนี้นะครับมาดูย่อหน้าถัดไปนะครับ my sis my sis ในที่นี้นะครับคือเป็นคำย่อในบทกลอนนะครับ นั่นก็คือย่อมาจาก sister นั่นเองนะครับ ก็แปลว่าพี่สาวน้องสาว is as quiet as a mouse นะครับ เงียบเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับหนู because เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า you ในที่นี้คือนักเรียนนะครับ หรือว่าท่านผู้อ่าน can hardly hardly นะครับ hard แปลว่าหนัก hardly ก็คือแทบจะทำได้ยากว่างั้นเถอะนะครับ hardly ทำอะไรได้ยากครับ tell คือบอกนะครับ แทบจะบอกได้ยากเหลือเกินว่า when she is in the house ว่าเมื่อไหร่ที่หล่อนอยู่ในบ้าน เพราะว่าหล่อนเป็นคนเงียบนะครับ ไม่ส่งเสียงเลย เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง เลยไม่รู้นะครับ บอกเพื่อนไม่ถูกเลยว่าตอนนี้พี่สาวอยู่ในห้องหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่านะครับ เพราะเงียบเหลือเกิน ความหมายอย่างนั้นนะครับนะมาย่อหน้าถัดไป my brother น้องชายคุณครูแปลว่าน้องชายก็แล้วกันนะ น้องชายของฉันนั้น is slow as a snail is as นะครับมี as ด้วยนะครับ is as นะครับis as slow as a snail ช้าเหมือนกับหอยทากนะครับนะ but แต่ว่า he is clever ถึงจะช้าเหมือนหอยทากก็จริงนะครับ แต่เป็นคนฉลาด แล้วก็ can never fail นะครับ เพื่อให้สัมผัสกันกับว่า snail กับ fail can สามารถ never ไม่เคย fail ก็คือตก ไม่เคยตกก็คือไม่เคยตกยุคไม่เคยล้าหลังตามเพื่อนได้ทันว่างั้นเถอะ เพราะว่ามันจะได้แมทกับคำว่าฉลาดนะครับนะ นี่แปลให้ตามคำศัพท์ ส่วนตัวฉันเองนั้น I am as stubborn as a mule เป็นคนที่ดื้อรั้นเหมือนกับล่อ นะครับนี่ตัวเองเป็นคนไม่ดีนะครับในบทความนี้ ตรงนี้นะครับขีดแล้วก็ cause เนี่ยย่อมาจาก because นะครับ แต่ในโครงในกลอน ในการแต่งกลอนเขาก็จะใช้ตัวย่อนะครับ cause I am headstrong I am as เนี่ยคุณครูลืม as ทุกทีนะครับ I am as ตรงนี้ไม่มี as เลยนะครับ โทษทีครับ ถูกต้องนะครับ I am headstrong ฉันเป็นคนหัวแข็งนะครับ เป็นคำ adjective นะ I am headstrong ฉันเป็นคนหัวแข็งดื้อรั้นว่างั้นเถอะ but แต่ว่านะครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะคำแปล really แปลว่าจริงๆ cool ในที่นี้นะครับ แปลว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนเท่ เป็นคนวิเศษ เป็นคนเก่งนะครับนะ เป็นคนทันสมัยทันยุคคำว่า cool นะครับมันถึงจะเป็นคนหัวแข็งก็จริงนะครับ แต่เป็นคนที่ดูแล้วเท่ นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูเป็นบทกลอนกลอนแปดกลอนแปดกันนะครับนะครูอภินันท์แต่งให้เป็นกลอนแปดเลยนะครับ <coughs> My mom is as busy as a bee because she looks after my family and me นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูอ่านเป็นกลอนแปดเฉพาะภาษาไทยนะครับ มันจะได้สัมผัสกันนะครับนะ ต่อเนื่องเลย แม่ของฉันเธอนั้นยุ่งเหมือนผึ้ง แล้วหล่อนจึงดูทั่ว ทั้งครอบครัวและฉัน ส่วนคุณพ่อแข็งแรงเหมือนวัวพลัน เพราะว่าท่านกล้ามใหญ่ใส่หมัดตรง ส่วนพี่สาวเงียบฉูเหมือนหนูเหงา อยู่หรือเปล่าในบ้านฉานฉงน พี่ชายนั้นช้ามากหอยทากงง แต่เขาคงฉลาดไม่พลาดเลย ส่วนตัวฉัน ดื้อรั้นราวกะล่อ หัวแข็งก็ หล่อเท่ เสน่ห์กว่าใคร นะครับเอาเป็นว่าคุณครูแต่งให้เป็นกลอนแปดนะครับ ประพันธ์กลอนแปดโดยครูอภินันท์ดำสีใหม่ เห็นไหมครับว่าที่คุณครูประพันธ์หรือที่คุณครูเขียนบทกลอนเป็นกลอนแปดนี่เนื้อหามันก็ เหมือนไหมครับ ถึงไม่เหมือนมันก็ครอบคลุมนะครับนะเพราะกลอนมันจะต้องให้สัมผัสกันนะครับนะเนี่ยคุณแม่เป็นคนยุ่งมีธุระมากมายนะครับ แต่ท่านก็สามารถดูแลครอบครัวและตัวฉันได้ ก็แต่งเป็นกลอนแปดเห็นไหมครับ แม่ของฉันเธอนั้นยุ่งเหมือนผึ้ง แล้วหล่อนจึงดูทั่วทั้งครอบครัวและฉันเห็นไหมครับให้มันสัมผัสกันนะครับผึ้งกับจึงนะครับ ทั่ว นะครับ ทั้งครอบครัวเห็นไหมครับ สัมผัสนอกสัมผัสใน โอเคครับ เป็นนั้นว่านี่คือแปลเป็นกลอนแปดนะครับนะ ไปต่อกันอีก ข้อที่ 3 find ให้หา the rhythm rhyming โทษทีครับ rhyming นะครับ แปลว่าจังหวะจะโคนนะครับ การสัมผัส words คำศัพท์นะครับคำศัพท์ในบทกลอนนะครับ in the poem poem เนี่ยนะครับนะแปลว่าบทกลอนบทกวี วงเล็บก็คือคำศัพท์ซึ่ง that แปลว่าซึ่งนะครับ sound similar ก็คือออกเสียงเหมือนกันนั่นเอง ก็ตามที่คุณครูได้บอกเมื่อกี้นะครับนะที่เรียกว่าเป็นบทกลอน เพราะมีคำสัมผัสคือคำว่า bee กับคำว่า me นะครับสัมผัสกันนี่นะครับคำท้ายนะครับนะ ที่คุณครูบอกนะครับ bee สัมผัสกับ me ox สัมผัสกับ box mouse จะสัมผัสกับ house snail จะสัมผัสกับ fell mouse นะครับหรือ muse จะสัมผัสกับ cove นะครับ move cove นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็โยกมาให้นักเรียนเห็นอีกทีหนึ่งนะครับ bee me นะครับ ox box mouse house นะครับ snail fell นะครับ แล้วก็ move cove นะครับ สัมผัสกัน ทีนี้เขาบอกให้มาเขียนบทกลอนนะครับนักเรียนมาเขียนบทกลอนอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ก็คือให้ write your own poem ให้นักเรียนแต่งกลอนขึ้นมาเองนี่ยากเหมือนกันนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.1 นี่นะครับนะต้องระดับปริญญาตรีแล้วนะครับนี่นะคุณครูเอาเป็นว่าเปรียบให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่ไม่เป็นไรครับคุณครูพี่นันนำมาแต่งให้เป็นตัวอย่างนะลูกนะ about เกี่ยวกับ your family เกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียน use โดยการใช้ animal similes นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับสัตว์ Read ให้อ่าน your poem นะครับบทกลอนของนักเรียนที่แต่งขึ้นมานั้น out to the class ก็คือมาอ่านให้เพื่อนๆฟังในห้องนั่นเองนี่คือคำแปลนะครับตัวอย่างเขาแต่งมาให้ว่า my mom is busy as a bee she is very busy with me my dad is จุดจุดจุด as อะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยแต่งเป็นบทกลอนเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะครับ ก็ขอออกตัวไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็นภาษาอังกฤษนี่คุณครูไม่ได้แต่งเองนะครับนะคุณครูเอามาจากไหนนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าแต่เป็นภาษาเป็นกลอนแปดนะครับ คุณครูอภินันท์แต่งเอง แต่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคุณครูแปลให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ว่าคุณครูแต่งเป็นกลอนแปดเนี่ย เนื้อหามันจะครอบคลุมตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับนะเขาแต่งมาให้ว่า my mom is as busy as a bee ก็คือคุณแม่ของฉันนั้นมีธุระยุ่งเหมือนกับผึ้ง because เพราะว่า she is very busy หล่อนนั้นมีงานยุ่ง with me ก็คือยุ่งกับตัวฉันนี่แหละนะเช้าๆอาจจะแต่งเนื้อแต่งตัวหาเสื้อผ้าหากับข้าวให้กิน ส่วน my dad คุณพ่อนั้น is as wise as an owl เป็นคนฉลาดเหมือนกับนกฮูกนะครับตามคำเปรียบเทียบคำพังเพยข้างบนนะครับ อุปมาอุปไมย เพราะอะไรครับ เพราะว่า he ก็คือคุณพ่อท่านนั้น help me ช่วยฉันนะครับ พ่อช่วยทำอะไรครับ with my homework คือช่วยแนะนำการบ้านให้นะครับ ไม่ใช่ทำให้เลยนะ ช่วยแนะนำนะครับ and doesn't hold เนี่ยครับเนี่ยคำสัมผัสนะครับนะสัมผัส be กับ me เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับลงท้ายด้วยคำว่า o ก็สัมผัสด้วย hold hold แปลว่า คำสาบทสาบานหรือว่าคำพูด ออกมานะครับนะคืบ่นอะไรอย่างทำนองนี้นะครับ คุณพ่อก็มาช่วยแนะนำการบ้านให้โดยที่ไม่บ่นเลยว่างั้นเถอะนะครับ ตัวนี้ hold ตัวนี้นะครับแปลว่าไม่บ่น doesn't hold นะครับ ส่วนพี่สาวหรือน้องสาวของฉันนั้นเป็นคนหยิ่งทะนงเหมือนกับนกยูง หยิ่งทะนงอย่างไรครับ and หยิ่งทะนงตรงที่อย่างนี้นะครับ and I can't go in her room ไม่สามารถเข้าไปในห้องของพี่สาวได้เลย นอกเสียจากว่า unless แปลนอกเสียจากว่า I knock ก็คือต้องเคาะประตูนะครับเคาะประตูแรงๆนะครับ พี่สาวถึงจะได้ยินถึงจะเปิดประตูให้นะครับ เป็นคนหยิ่งทะนงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเมื่อแต่งกลอนเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ ก็คุณครูอภินันท์แปลให้แล้วนะครับนะ นักเรียนก็ลองมาฟังเป็นกลอน8ดูนะครับ ว่ามันจะสัมผัสกันหรือเปล่า คุณครูเลยแต่งให้ว่า คุณแม่ฉันท่านยุ่งเหมือนกับผึ้ง แล้วท่านจึงดูแลแก่ตัวฉัน ส่วนคุณพ่อฉลาดเหมือนนกฮูกพลัน ช่วยการบ้านไม่บ่นท่านสนใจ ส่วนพี่สาวคงหยิ่งทะนงเหมือนนกยูง ไร้เพื่อนฝูงอยู่คนเดียวไม่เหลียวไหน อยู่ในห้องต้องเคาะหาทุกคราไป กว่าหล่อนได้เปิดประตูหนูละเซ็ง เห็นไหมครับ นี่คุณครูแปลให้เป็นกลอน8ไปเลย ไหนๆก็หน้านี้นะครับเราเรียนเรื่อง poet หรือ poetry บทกลอนหรือ literature วรรณคดีวรรณกรรม ประพันธ์กลอน8โดยครูอภินันท์ดำศรีใหม่ เป็นอันว่าวันนี้คุณครูนะครับนะ มาแต่งกลอนกันเลย แปลเป็นกลอนกันเลยนะครับ ก็จบหน้า 45 นะครับก่อนจบก็เช่นเคยนะครับ ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันบอกต่อนะครับนะว่าช่อง krunan Channel หรือในแฟนเพจนะครับใน Facebook นั้นเป็นช่องที่สอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าคุณครูสอนเข้าใจง่ายมีประโยชน์มีสาระนะครับ ช่วยกันบอกต่อนะครับนะแชร์ลงไปในกลุ่มต่างๆนะครับนะบอกต่อตอนนี้คุณครูทำมา 2,000 กว่าคลิปแล้วนะครับนักเรียนนะ นักเรียนสามารถเข้าไปหาที่ไหนครับ จะได้ง่ายต่อการเข้าไปดูนะครับ ไหนๆก็มี 2,000 กว่าคลิปก็เข้าไปดูใน playlist นะครับนะ นักเรียนกดเข้าไปในช่อง krunan channel เสร็จก็ไปดูในหัวข้อ playlist นะครับ หนังสือที่นักเรียนเรียนเล่มนี้นะครับก็คือ Express Access Access เล่ม1นะครับ ก็ไปดูในหัวข้อ Access เล่ม 1 มี Access เล่ม 2 เล่ม 3 นะครับนะ แล้วก็ Close Up เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 New World นะครับเล่ม 1 แล้วก็ New Say Hello นะครับเล่ม 1 ถึงเล่ม 6 นะครับม.1 ป.1 ถึงป.6 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปหาได้เลยใน playlist นะครับ โอเคครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความสุขดีจงมีแด่ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.